สัปดาห์นี้ทั้งออกัสและนัชชา ยังคงเพลิดเพลินกับการท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ที่ชุมชนคลองมหาสวัสดิ์ทั้งสองคนจะพาไปท่องเที่ยวเชิงเกษตร ซึ่งเป็นอีกแนวทางหนึ่งของการท่องเที่ยวที่นอกจากจะได้รับความเพลิดเพลินจากทัศนียภาพที่สวยงาม ยังได้รับความรู้เกี่ยวกับการเกษตร วิถีการดำเนินชีวิต วัฒนธรรมขนบธรรมเนียมประเพณี และที่ชุมชนคลองมหาสวัสดิ์แห่งนี้ ผู้คนริมฝั่งคลองยังมีวิถีชีวิตแบบดั้งเดิม และทำการเกษตรกรรม ได้แก่ ไม้ผล พืชผัก ไม้ดอก ไม้ประดับ เป็นธรรมชาติอันสวยงาม เหมาะแก่การท่องเที่ยวอย่างมากเลยนะครับ
ซื้อกล้วยไม้ไหมคะ สวยๆทั้งนั้นเลยนะคะ ดอกสวยๆทั้งนั้นเลยนะคะ ซื้อไหมคะ
สวนกล้วยไม้ชุมชนคลองมหาสวัสดิ์แห่งนี้มีพื้นที่มากกว่า 12 ไร่ เป็นสวนกล้วยไม้ที่ดูเหมือนจะธรรมดา แต่จริงๆ ไม่ธรรมดาเลยนะครับน้องๆ เพราะเขาได้มีการตัดแต่งพันธุ์กล้วยไม้ใหม่ชื่อว่าพันธุ์ทัศนี ซึ่งมีเพียงแห่งเดียวในประเทศไทย โอ้โห นี่คือ Limited Edition มากๆนะครับน้องๆ และนอกจากนั้นสวนกล้วยไม้แห่งนี้ยังมีการปลูกและขยายพันธุ์กล้วยไม้อีกหลากหลายสายพันธุ์ และยังปลูกกล้วยไม้เพื่อการส่งออกอีกด้วย ถ้าอยากเห็นกล้วยไม้พันธุ์แปลกๆ ชูช่อดอกสวยงามก็มาเที่ยวที่ชุมชนคลองมหาสวัสดิ์กันนะครับ
ตอนนี้เราก็อยู่ที่สวนกล้วยไม้ครับผม
เย้
เย้ครับ คุณตาอู่ครับที่สวนกล้วยไม้แห่งนี้เนี่ยมีกล้วยไม้อยู่กี่สายพันธุ์ครับ
ครับผม ที่นี่ก็จะมีถึง 4-5 สายพันธุ์ด้วยกันนะครับ
มีพันธุ์อะไรบ้างครับผม
แต่ส่วนใหญ่ก็จะเป็น ก็จะมีหลักๆเลยนะครับ ที่ทุกๆสวนจะปลูกกัน
ครับ
ก็จะมี Golden Bomb หรือว่าชาวสวนเขาเรียกว่าบอมโจนะ
บอมโจอะครับ
บอมโจก็คือสีนี้นะครับ สีนี้อันนี้ก็จะเรียกว่าบอมโจ
จะเป็นสีม่วง ม่วงเข้มครับ
ครับ เป็นม่วงเข้มม่วงแดง
อ๋อ
ถ้าหากว่าเป็นม่วงเม็ดมะปรางก็จะเป็นแบบนี้
ครับ
นะครับ แล้วก็อันนี้เป็นสีขาว แต่ทุกนั้นเขาก็มีชื่อนะ อันนี้จะเป็นชื่อว่า Golden Bomb หรือว่าบอมโจ
อือฮึ
แต่ตัวนี้เป็น Water
บอ
ตัวนี้เป็น Water 4N แต่ Water เนี่ยมันจะมีสี3ตัวด้วยกัน
ครับ
มี 2N นะครับช่อคือเขานับอย่างนี้ก็คือช่อดอกมันกลีบดอกจะเล็กกว่า
ครับ
แต่ว่า 2N นี่กลิ่นมันจะกลิ่นหอมนะครับกลิ่นหอมมากเลย แต่อันนี้ไม่หอมนี่คือ 4N แล้วก็มี 5N
แล้วอันนี้คืออะไร
5N ฟอร์มดอกจะใหญ่กว่านี้
อืม
นะครับ แล้วก็สีขาวนี้ส่วนใหญ่จริงๆแล้วก็ปลูกกันไม่ค่อยมากเพราะว่าตลาดต้องการไม่มาก
อ๋อ
แต่สีขาวนี่มันได้เปรียบกว่า ก็คือถ้าเขาใช้สีขาวเขาก็จะตัดออกไปแล้วไปใช้ได้เลย แต่ว่าใช่บางงานบางสถานที่จะต้องไปแปรเปลี่ยนสี
คือตัดไปเอาไปใช้ได้เลยใช่ไหมครับ
ก็จะเอาสีขาวนี้เอาไปชุบเอาไปดูดสีได้
อืมสามารถเอาไปดูดสีได้
นะครับ ใช่จะเอาเป็นสีเหลืองสีเขียวสีแดงอะไรก็ใช้ได้
อืม
นะครับ อันนี้จะได้เปรียบแต่ก็ทำกันไม่ค่อยมาก
ครับ ต้นกล้วยไม้มันปลูกใช้เวลาปลูกนานไหมครับ
ใช้เวลาปลูกนั้นก็ประมาณถ้าหากมันจะมี2ระยะนะ
ครับ
ถ้าหากว่าเราใช้ต้นตอเขาปลูกนะครับ ถ้าใช้ต้นตออย่างนี้แล้วก็ ใช้ต้นตออย่างนี้ปลูกก็คือมันประมาณ6เดือนถึง8เดือน
โอ้ ครับ
นะครับต้นตอนี่
แล้วมันอยู่ที่สายพันธุ์ไหมครับถ้าเกิด
อยู่ที่ไม่ถ้าหากว่าเป็นตระกูลหวายแล้ว6เดือนถึง8เดือนก็จะเริ่มให้ดอก แต่ถ้าหากว่าเราปลูกจากการปั่นเนื้อเยื่อ
อ๋อ ปั่นเนื้อ
มันจะต้องใช้เวลาถึง2ปีกว่า นะครับ
2 ปีกว่าจะได้ถึงต้นอย่างนี้
ใช่ครับใช่ครับกว่าจะเริ่มให้ดอกเราได้ นะครับเพราะว่าถ้าหากว่าได้จากการปั่นเนื้อเยื่อเนี่ยมันจะใช้เวลานานก็เพราะว่า เราเพาะจากเนื้อเยื่อเนี่ยมันอยู่ในห้องแลบ1ปีคือในขวดเนี่ยนะในขวดที่เลี้ยงน้ำวุ้นนี่1ปีแล้วก็เอากลับมาให้เราลงอีกปีครึ่ง นะครับลงในแปลงอีกปีครึ่งเราถึงจะได้เห็นดอกเขาแต่ว่าส่วนใหญ่แล้วกล้วยไม้ที่ทำในสวนทุกๆสวนก็มักจะใช้ต้นตอนะครับต้นตอเก่าๆอย่างที่ลุงให้เห็นนี่นะ
ต้นตอ ครับ
ต้นตอเก่าๆเนี่ยไปปลูก นะครับจากนี้ฮะเนี่ยมันจะติดอยู่ใช่ครับใช่ครับอันนี้ก็คือแตกยอดออกมาแตกยอดออกมาแล้วเราไปปลูกถ้าใช้ต้นตออย่างนี้มันจะเร็ว6เดือนถึง8เดือนจะเริ่มมีดอกให้เราเก็บ
แข็ง นี่ก็คือละ
แต่ว่า กล้วยไม้เนี่ยมันจะมีถึง4ไซส์ด้วยกันนะครับมีไซส์สั้นสุดสั้นสวย ไม้ยาวไม้ซุปเปอร์กว่าเราจะได้ไม้ยาวไม้ซุปเปอร์ออกขายมันก็จะต้องอยู่ที่ปีครึ่ง การเลี้ยงกล้วยไม้นี่มันเลี้ยงไม่ยากนะแต่ว่าถ้าการให้น้ำนี่ก็ต้องระวังหน่อยหนึ่ง
ครับ อืม
นะครับให้น้ำส่วนใหญ่กล้วยไม้เราเนี่ยถ้าหากว่าไม่ใช่หน้าฝน
ครับ
เราก็จะให้ประมาณ 2-3 วันต่อครั้ง
อืม
นะครับแล้วก็ส่วนใหญ่ก็จะต้องให้ตอนเช้า
ทำไมถึงต้องให้ตอนเช้าอ่ะ
กล้วยไม้นั้นมันไม่ชอบการชื้นแฉะมากเกินไปนะครับถ้าให้ตอนเย็นเนี่ยมันจะแฉะมากเกินไปแล้วรากมันจะเน่า
อ๋อ อ๋อ
ต้นก็จะเน่าตามไปด้วยเพราะฉะนั้นส่วนใหญ่ก็จะให้ในตอนเช้า
ครับ อืม
นะครับแล้วก็กล้วยไม้นี่ถ้าหน้าฝนเนี่ยเราจะไม่ต้องให้น้ำเลย
อ๋อ
นะครับ
<chuckles>
ถ้าฝนตกบ่อยๆจะไม่ต้องให้น้ำเลย
ครับ
นะครับบางครั้งมันจะถ้าตกบ่อยมากฝนตกใหญ่มันก็จะแฉะไปด้วยถ้าหากว่าช่วงที่ฝนตกใหญ่และบ่อยครั้ง
อืม ครับ
เราก็จะต้องใช้ยาป้องกันเชื้อราฉีดพ่นให้เขาด้วย
อืมไม่ให้รากเน่าใช่ไหมครับ
ใช่ครับอย่างกับตรงนี้มันเริ่มจะเน่ามั่งแล้วใบเหลืองๆนี่คือ
อืม
ถ้าใบเหลืองๆเยอะๆอย่างเงี้ยมันก็จะเริ่มครับมันจะเริ่มอาการของเป็นโรคเน่าแล้ว
คือมันกำลังเน่าใช่ไหมครับ ครับ
นะครับใบเหลืองๆอย่างนี้
แล้วศัตรูของดอกกล้วยไม้อะครับต้นกล้วยไม้อะครับ
ศัตรูของดอกกล้วยไม้กับต้นกล้วยไม้พวกนั้นส่วนใหญ่แล้ว
เป็นพวกแมลงพันธุ์อะไรครับ
พวกหนอนจะไม่ค่อยเข้ามาระบาดหรือรบกวนมันจะมีพวกเพลี้ยไฟ
อืม ครับ เพลี้ยไฟ
เป็นหลักใช่ครับ
อืม
เพลี้ยไฟนี่เป็นหลักเลยที่จะรบกวนกล้วยไม้
มันจะมีลักษณะเป็นยังไงครับเพลี้ยไฟ
เพลี้ยไฟตัวเล็กมากลูกนะมันจะมา เกาะกินพวกช่อดอกนี่เป็นส่วนใหญ่
อ๋อ
นะครับกับต้นอ่อนที่ว่ามันมีใบอ่อน
ต้นไหนที่มันแหว่งๆ
ครับส่วนใหญ่แล้วก็จะมารบกวนมากัดกินช่อดอกซะส่วนใหญ่
ครับ แล้วมันส่งผลยังไงบ้างครับถ้าเกิด
ส่งผลก็คือตลาดเมืองนอก ถ้า ญี่ปุ่นนี่เขาจะเข้มงวดมากนะครับเมื่อเขารับไปเขาจะตรวจเขาจะเอากล้องจับเลย
โอ้โฮใช่
นะครับว่าถ้าหากว่ามันมีติดไปตามช่อดอกนี้แล้วเขาจะตีกลับมาทันที
โอ้โฮ
นะครับเราต้องระวังตรงนั้นเป็นส่วนใหญ่
คือต้องดูแล
ครับ
ให้ดีเลยใช่ไหมครับ
ครับต้องดูแลอย่างดีครับกล้วยไม้ถ้าหากว่าเป็นไม้นอกอะนะเราต้องดูแลกันค่อนข้างอย่างดีเลย
ครับ
เพราะว่าเรานี่จะกลัวพวกแมลงจะติดไปเป็น สำคัญเลยครับ
คุณตาค่ะช่วยสอนนัชชาหักดอกไม้ได้ไหม
ครับ
โอ้โฮ
การเด็ดดอกกล้วยไม้นั้นก็ไม่ยากหรอกลูกนะครับเขาก็จะกะว่าช่อนี้มันยาวแค่นี้แล้วเราก็เขาจะจับตรงนี้นะครับถ้าเราไม่มีกรรไกรนะใช่จับตรงนี้แล้วก็หักไปหักกลับ
เด็ดดอกไม้อะค่ะ
อ๋อเหมือนหักดอกบัวใช่ไหมครับ
ถ้าหักแรงๆเนี่ยถ้าหักแรงๆมันจะเปาะไปเลยหักแรงๆมันจะเปาะไปเลย
หนึ่ง สอง
หรือลองหักสิ เปาะไปเลย แล้วหักกลับอีกทีหนึ่ง
หนึ่งสองสาม
เอ๊ะ
เอ้ย
แต่ถ้าจริงๆแล้วถ้ามีกรรไกรมามันจะง่ายนะมันจะหนีบปั๊บ
ง่ายกว่าเยอะ
เดี๋ยวนะกัน
นี
เห็นไหม่ ได้แล้ว
เป็นไงสวยไหม
อา
กล้วยไม้นับว่าเป็นดอกไม้ที่คนไทยคุ้นเคยกันเป็นอย่างดี มีตั้งแต่วางตามตลาดดอกไม้ริมถนน เรื่อยไปจนถึงร้านขายของที่ระลึกราคาก็ตั้งแต่กำละ 15 บาทที่เราซื้อมาไหว้พระกันเป็นประจำจนถึงราคาหลายแสนบาท และกลายเป็นสินค้าส่งออกไปยังต่างประเทศ เพราะว่าประเทศไทยส่งออกกล้วยไม้เป็นอันดับหนึ่งของโลกเชียวนะครับ